ผลบอล ทีมชาติไทย บุกแพ้เติร์กเมนิสถาน เอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ขอบคุณข้อมูลจาก PPTV HD 36 ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดี นัดที่ 2 ทีมชาติไทย ที่เกมแรกเปิดบ้านเฉือนชนะศรีลังกา 1-0 บุกเยือนเติร์กเมนิสถานที่เกมแรกชนะไต้หวันหวุดหวิด 2-1 มาซาทาดะ อิชิอิ เกมนี้ส่งศุภชัยใจเด็ดยืนหน้าเป้า และมีชนาธิป สรงกระสินธ์ กัปตันรับบทเพลย์เมคเกอร์ โดยมีเอเลียส ดอเลาะกับ ชิรพัทธ์ ลีเอาะ ยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ และมีพีรดล ฉ่ำรัศมี กับวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นตัวตัดเกม